ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับมาในการพูดคุยในรายการ 168 ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้ครับวันนี้เราจะพูดคุยกับสุภาพสตรีท่านหนึ่งซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาตั้งแต่สมัยที่มีโอกาสฝึกงานสมัยที่เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วันนี้เธอนำสิ่งที่ได้รับแรงบันดาลใจต่างๆเหล่านั้น มาสร้างชีวิตของเธอ และไม่ใช่แค่ชีวิตของเธออย่างเดียวเพราะงานที่เธอทำนั้นเธอสร้างชีวิตให้กับท้องถิ่นที่เธอรัก และวันนี้ เรื่องราวของเธอจะถูกนำมาพูดคุยกันและผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมมากๆโดยเฉพาะคนที่รักบ้านเกิดแล้วอยากเดินทางกลับไปทำอะไรเพื่อบ้านเกิด นี่คือสิ่งที่เราจะมารู้จัก กับแบรนด์โมเดลซึ่งหลายคนรู้จักกันดีอยู่แล้วอย่างม่วนจอยนะครับซึ่งเป็นแบรนด์โมเดลสำหรับชุมชนที่จังหวัดแพร่วันนี้ใครเป็นคนที่ตาม ม่วนจอยก็จะรู้จักโฟโฟ และคนที่ก่อตั้งเรื่องนี้ทำเรื่องนี้ต่างๆเกิดขึ้นมาทั้งหมดมีชื่อว่าคุณอุ๋ยและวันนี้อยู่กับเราที่นี่ครับคุณอุ๋ยนิโลบลประมาณครับสวัสดีครับน้องอุ๋ย
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่สละเวลามา background ข้างหลังนี่แพร่แน่ๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สวยงามมากคนแพร่ที่มาเรียนที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับในคณะอะไรครับผม
ใช่ ใช่ คณะอุตสาหกรรมเกษตรอะค่ะภาควิชา
อุตสาหกรรมเกษตรวันหนึ่ง
ค่ะ
มีการฝึกงานนะครับ
ค่ะ
เลือกไปที่ตรังเพราะจริงๆแล้วคนแพร่อาจจะอยากไป
ค่ะ
คนอื่นเขาจะไปดูเรื่องเดียวเป็นสาระหน่อยแต่จริงๆอุ๋ยเนี่ยอยากไปเที่ยวทะเลนะอยากไปดูเกาะไหนเกาะกระดาน
ใช่เพราะว่าบ้านอยู่แพร่ ใช่
แพร่ไม่มี ก็เลยอยากไปเห็นอยากไปดู แต่พอไปที่นั่นแล้วเปลี่ยนชีวิตของอุ๋ยอุ๋ยมีความรู้สึกอะไรบางอย่างจากการที่ไปฝึกงานที่ตรังครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ คืออุ๋ยการเรียนอุตสาหกรรมเกษตรนะคะจบมาอัตโนมัติเหมือนว่างานแรกก็คือ R&D หรือนักวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์นั่นเอง ซึ่งอุ๋ยเรียนจบเอกยาง Polymer and Rubber Technology จากภาควิชา Physical Chemical Processing Technology คือแบบว่าอะไรอะ ตอนเรียนไม่รู้ค่ะว่าเอาไปทำอะไรยากมาก แต่พอไปฝึกงานอะพอจะรู้ว่าอ๋อสิ่งที่เราเรียนอะมันมีประโยชน์กับประเทศนี้นะ แล้วมันมีปัญหาจริงๆก็คือราคา ยางผันผวนราคาข้าวผันผวนราคามันสำปะหลังสับปะรดล้นตลาดอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็เห็นว่าเอาถ้าผันผวนขนาดเนี้ยคนปลูกหรือเกษตรกรอ่ะต้องได้รับผลกระทบอย่างหนักหน่วงแน่นอนตอนที่เรียนไม่ได้อยากจะทำงานเป็นนักอะไรอยู่ในโรงงานนะเราออกแนวจริงๆแล้วอุ๋ยเป็นคนชอบงานออกแบบ ชอบภาษาชอบท่องเที่ยว แต่แค่แบบสมัยก่อนเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเรียนอะไรเราเรียนอันนี้ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
มันคือเสน่ห์ของการฝึกงานที่ปลูกเมล็ดพันธุ์ไว้ในใจเรา
ใช่ ใช่
หลังนั้นเราไปเป็นพนักงานเงินเดือนก่อน จบมาแล้วไปทำอะไรครับ
ใช่ ก็เป็น R&D นั่นแหละค่ะอัตโนมัติก็คือเป็นนักวิจัยและพัฒนาเครื่องสำอางอยู่ในบริษัทใหญ่เลยค่ะในกรุงเทพอยู่ในแลบก็เป็นหยดสารอะไร
นะ ครับ อืม ครับ เป็นปีเป็นปี
เกือบปีค่ะเพราะว่าเหมือนเข้าไปทำแล้วแล้วเรารู้สึกว่า
เป็นปี
ก็ดีนะได้เรียนรู้แต่เราอุ๋ยเป็นคนที่สงสัยและค้นหาอยู่ตลอดเวลา แล้วจากการเป็นคนต่างจังหวัดเนาะเป็นคนแพร่แล้วก็เข้าไปเรียนกรุงเทพแล้วไปทำงานที่กรุงเทพ การทำงานกับการเรียนไม่เหมือนกันนะคะการเรียนมันสนุกจังเลยอะแต่การใช้ชีวิตการคนทำงานอะต้องนั่งรถ4-5ต่ออะแล้วก็กว่าจะไปถึงออฟฟิศอะมีต้องนั่งมอไซค์ไปด้วย
ครับ ครับ
มอไซค์รับจ้างเราก็ นั่งตั้งคำถามทำไมเราเองเนี่ยคนต่างจังหวัดต้องมาอยู่ในนี้วะ เท่านั้นเหรอ
<chuckles>
แล้วพี่ๆเนี่ยพี่ๆคนขับมอไซค์เนี่ยบางคนก็น่าจะเป็นคนบ้านเดียวกับฉันไม่งั้นก็ ต่างจังหวัดแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เกิดคำถามว่าทำไมเราถึงไม่มีโอกาสทำงานที่บ้านหรออย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อันนี้ก็อีกหนึ่งเมล็ดพันธุ์ที่ทำไมอีก
ออกมาจากการทำงานไปเรียนต่อเมืองนอกด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ครับไปเรียนที่ไหนครับ
ก็ ไปเรียนที่อังกฤษค่ะแต่ตอนแรกอ่ะอุ๋ยไปเรียนภาษาก่อนเพื่อที่จะคือมันยังงงๆกับตัวเองอยู่แต่เราอ่ะมีแบบสนใจประเด็นเนี้ยประเด็นเรื่องความแตกต่างหรือความเหลื่อมล้ำ
ว้าว ครับ
ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องสังคมเราก็เลยอ่ะไหนฝึกภาษาก่อนซิแล้วก็คือมีความฝันว่าอยากจะไปเรียนต่างประเทศเงี้ยค่ะก็ไปเรียนภาษาที่โรงเรียนสอนภาษา เจอเพื่อนทั่วทุกมุมโลกเลยค่ะอุ๋ยมีเพื่อนสนิทเป็นคนโคลัมเบียสเปนจีนญี่ปุ่นเวียดนามเยอะมากแล้วเราก็ โอ้ สนุกจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่เราเจอคือเฮ้ยแต่ละประเทศมีปัญหาเหมือนกันนะแม้กระทั่งอังกฤษลอนดอน มีปัญหาทุกที่เลยจ้าความเหลื่อมล้ำอยู่ทุกที่เลยจ้าอะไรอย่างเงี้ยอุ๋ยก็เลยอ่ะงั้นโอเคแล้วแหละเราอยากจะรู้เรื่องนี้นั่นอุ๋ยก็เลยเลือกเรียน International Development นะคะ ภาคสาขาวิชาความยากจนความไม่เท่าเทียมกันและการพัฒนาอุ๋ยไม่ได้มาจากครอบครัวร่ำรวยนะคะอุ๋ยมาจากครอบครัวคนชั้นกลางธรรมดา
ครับ อืม
คุณพ่อคุณแม่เป็นข้าราชการซึ่งเขาพอจะมี ทุนเงินทุนก้อนหนึ่งเพื่อที่จะให้เราไปบริหารจัดการซึ่งมันเพียงพอเฉพาะค่าเทอม
ครับ อืม
อุ๋ยต้องไปทำงานเป็น ตามสูตรอะค่ะร้านอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอุ๋ยก็มันแต่อุ๋ยก็ขอบคุณมากๆที่พ่อแม่สามารถส่งให้ไปได้อย่างนั้น ไม่ได้ให้ทุกบาท อุ๋ยก็เลยได้แบบอุ๋ยทั้งเรียนและทำงานส่งตัวเองเรียนนะคะแล้วก็อุ๋ยใช้ชีวิตได้ดีอะค่ะอุ๋ยไปกินเที่ยว
ครับ
มีแบบเงินเหลือเอาไปทำบุญซื้อที่สร้างวัดที่เบอร์มิงแฮมด้วยอะไรเงี้ยอุ๋ยก็รู้สึก้
โอ
มันมีความภาคภูมิใจเป็นแบบไม่ใช่แค่ได้ปริญญาค่ะปริญญาก็ดีดีจ้าแต่สิ่งที่เราได้ไป ใช้ตัวเองอะใช้ความ
อืมอืม
อะไรไม่รู้อะพลัง
เรียกว่าได้ไปใช้ชีวิตพิสูจน์ตัวเอง นะครับว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะยืนได้ด้วยลำแข้งของเราเองเราสามารถหาเงินไปด้วยเรียนไปด้วยแล้วใช้ชีวิตได้ไม่ใช่แค่หนึ่งไปเรียนอย่างเดียวไม่ใช่แค่เรา
ใช่ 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 ใช่
ไปแล้วอยู่ในลักษณะที่ไม่ได้ประสบการณ์ชีวิตต่างๆกลับมาเลยในที่สุดคุณกลับมาคุณไปทำงานเมื่อสักครู่หลายครั้งคุณพูดถึงเรื่องความเหลื่อมล้ำในสังคมคุณเลยตัดสินใจไปทำงานอยู่ที่สหประชาชาติในประเทศไทย
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
จริงๆณก่อนที่จะเรียนโทอะค่ะอุ๋ยก็มีความฝันแหละค่ะว่าอยากทำงานใน UN เพราะว่าอุ๋ยอะชอบเดินทางชอบภาษาแล้วก็สนใจประเด็นเรื่องสังคมเหลื่อมล้ำอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก่อนหน้านั้นในช่วงที่เรียนโทกับเรียนภาษาค่ะมันจะมีช่วงแก็ปอยู่อุ๋ยกลับมาทำงานค่ะอุ๋ยกลับมาทำงานบริษัทใหญ่บริษัทข้ามชาติเลยบริษัทรถยนต์ ใหญ่ๆเลยซึ่งเขาเพิ่งจะสร้างโรงงาน
อืม
ไม่มีโรงไม่มียังไม่มีโรงงานนะคะเขาสร้างองค์กร เราก็เลยได้จับพลัดจับผลูเลยไม่รู้ได้เราได้อยู่เป็นพนักงานในแผนก training อะค่ะ
ครับ
training ก็คือมันก็เลยได้ประสบการณ์ จากบริษัทเนี้ยแล้วก็พอไปเรียนเสร็จกลับมา ก็เลยได้มีโอกาสไปเป็น ที่ปรึกษาเกี่ยวกับ training and workshop ที่ ยูนิเซฟอะค่ะ
ครับ
มันก็เหมือน
อืม
อะไรไม่รู้ประจวบเหมาะกันจังเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าแต่พอ แต่เหตุผลที่อุ๋ยเข้าไปในลักษณะ consult ทางด้าน Training and Workshop เนี่ยเพราะว่าอุ๋ยเข้าไปลองเชิงก่อนว่า องค์กรนี้เป็นยังไงจริงๆหมายถึงว่าเขาทำงานกันยังไงแล้วถ้าเราอยากทำประเด็นสังคมของเราเองอ่ะเราจะมีสิทธิ์ทำไหม
ครับ
เรารู้สึกว่าโอ้มันมีสิทธิ์นะแต่ไม่รู้กี่ปีเราจะต้องไต่เต้านะคะเป็นลำดับขั้นเลยอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วเราก็ไฟแรงมากเลยอะค่ะตอนนั้นไฟแรงมาก
ครับ อืม
ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะโอเคเราเข้าไป เรียนรู้กระบวนการแล้วก็แนวคิดแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างเสร็จแล้วเรากลับมาทำโปรเจกต์เราดีกว่า ตอนนั้นน่ะอุ๋ยเจอป้าข้างบ้านแล้วที่เขาทำข้าวกล้องเพาะงอกผสม7สายพันธุ์ <laughs> โอ้โหแบบ
อืม
ยาวมาก
อันนี้อยู่ข้างบ้านที่แพร่นะอยู่ข้างบ้านที่แพร่
ใช่ใช่อยู่ในหมู่บ้านกลับมาเฮ้ยเจอแล้วเราก็เลยอุ้ยน่าสนใจมันไม่ใช่จะต้องมานั่งขายตรงนี้60 บาทผิดละผิดละอะไรเงี้ยจากการที่เราเรียนมาจากที่มอเกษตรอะค่ะอุ้ยอันนี้มันเป็นอีกเลเวลหนึ่งของตลาดแล้วแหละอะไรเงี้ย
อุ๋ยคือคนที่ทำให้ป้านะครับสามารถที่จะขึ้นเวที Impact คือไปที่เมืองทองได้นะครับ
ค่ะ
นำเข้ากล้องนะครับ แล้วไม่ใช่ธรรมดาได้รางวัลด้วยอ่ะคว้ารางวัลโอท็อป4ดาวด้วย
ค่ะ
ข้าวกล้องข้างบ้านคุณทำยังไงให้สามารถชนะรางวัล4ดาว แล้วก็ไปอยู่ที่เมืองทองธานีได้
ก็หลังจากที่อุ๋ยได้แบบ คุยกับป้าแล้วก็ได้ลองทานได้ลองไปขายให้คนนู้นคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยถามป้าค่ะว่าป้าแล้วข้าวกล้องเพาะงอกของป้าเนี่ยอยากเห็น สุดๆแล้วอะจินตนาการเลยเอาฝันฝันเลยนะสุดๆแล้วมีความฝันอะไรอยากเห็นอะไรจากมันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกอยากไปขายที่เมืองทองอยากได้โอท็อปหลายๆดาวเขาไม่ได้บอกด้วยนะว่ากี่ดาวอยากได้โอท็อปหลายๆดาวแล้วก็เลย max สุด5ดาว โอเคแล้วก็เลยไปดูอะค่ะว่า study ว่าเอ้ย5ดาว4ดาว3ดาวต่างกันยังไงเราก็เลยบอกว่าอ่ะมาทำได้ก็เลยทำกระบวนการนะคะด้วยความที่เราอ่านข้อกำหนดแล้วอะการเป็นโอท็อปกี่ดาวกี่ดาวอะมันต้องทำยังไงสำหรับเราคือมันไม่ได้ยากอะค่ะเพราะเราเรียนมา
ครับคือคุณมีความรู้ไงพอคุณเห็นข้อมูลเอกสารว่าเฮ้ยในการยื่นเพื่อขอโอท็อป1ดาว2ดาวไปถึง5ทำยังไงการไปจัดแสดงทำยังไงติดต่อกับใครอะไรเงี้ย
ใช่ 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 ใช
อันนี้ก็เป็นข้อที่ต้องยอมรับว่าเกษตรกรตัวจริงอาจจะไม่มีเวลาหรือไม่มีประสบการณ์ในการที่ดำเนินเรื่องนี้แม้ว่าของที่จะดีอาจจะไปไม่ถึงมือของผู้บริโภคโดยภาพกว้างก็ได้
่ ใช่ ถูกต้องค่ะ ใช่ใช่
แต่ในที่สุดคุณทำได้แล้วคุณก็สามารถที่ให้คุณป้าไปแสดงงานที่เมืองทองได้สมใจ
อืม
ไอ้โปรเจกต์นี้ใช่ไหมที่เราเรียกมันว่า Happy Field Happy Farm
ใช่ค่ะเป็นโปรเจกต์ Happy
คุณตั้งชื่อโปรเจกต์นี้ว่าอย่างนี้ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วคุณก็เอา โครงการตรงนี้เลยป่ะกับป้าคนนี้ไปชนะเลิศในโครงการบ้านปู
ใช่ค่ะ
Champions for Change ปีที่5
ใช่ ใช่ค่ะ
ได้รับรางวัลอีก
2015 ชนะเลิศค่ะสำหรับปีนั้น
ชนะเลิศว้าว
<laughs>
ออกเลยจากงานประจำเดินทางกลับบ้านทันทีเลยป่ะ
ฮะ ใช่ค่ะอย่างของเป็น consult UN อ่ะมันจะเป็น job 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 แล้วอุ๋ยก็รับไปเรื่อยๆใช่อุ๋ยก็รับไปเรื่อยๆแต่พอแบบเจอคำเจอ
เป็นช่วงๆเป็นช่วงๆ นะ
consult ครั้งนั้นอ่ะอุ๋ยก็เลยโอเคได้ถึงเวลาแล้ว
ครับ
เราก็ประมวลนะคะประสบการณ์เราก็มีความรู้เราก็พอมีเนาะ แล้วที่เป็นยังไงยังไงอุ๊เมืองแพร่เฮ้ยเมืองแพร่น่าสนใจเมืองแพร่มีอะไรเยอะแยะมากมายที่คนไม่ค่อยรู้ด้วยเป็น
ครับ
มองเป็นข้อดีซะอย่างนั้นเหมือน เมืองลับแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
ครับ
hidden gems อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
มันเหมือนเป็นการเปิดประตูทุกคนมีจังหวัดมีบ้านเกิดเป็นของตัวเองวันนี้เราอยู่ในบ้านเกิดเรามองทางซ้ายทางขวาเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย
ใช่
มันไม่มีอะไรเลยมันโอ้โหมันอะไรอ่ะหรืออยากเดินเข้ากรุงอ่ะ
ใช
นะครับ
่
แต่แท้ที่จริงแล้วไอ้สิ่งรอบตัวคุณวันหนึ่งคุณอาจจะเป็นเหมือนคุณอุ๋ย เดินทางกลับมาเพราะเราเห็นแล้วว่ารอบตัวเราช่างมีคุณค่าอะไรแบบนี้แล้วคุณก็เห็นตรงนั้นจริงๆจึงเป็นที่มาของชีวิตของคุณในวันนี้และเป็นที่มาของม่วนจอย
ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
ม่วนจอยคือแบรนด์ที่เขาทำมาผม
ค่ะ
ได้เห็นว่าตั้งแต่มีหม้อห้อมเนอะน่าจะเป็นสินค้าอันแรก
ค่ะ ใช
หมวกก่ระเป๋าพวงกุญแจผ้าปักมือผลไม้น้ำผึ้งแยมเทียนหอมม่วนจอย ม่วนจอยที่จังหวัดแพร่โดยฝีมือคุณอุ๋ย
ค่ะ ค่ะ
จริงๆม่วนจอยนี่จอยไม่เป็นภาษาอังกฤษนะคุณผู้ชม
ใช่
ม่วนนี่ก็คือ ภาษาเหนือเนาะต้องสนุกสนานนี่ฮะคือ
ค่ะ เอ๊ะ
จอยเนี่ยเคยได้ยินไหมจอยกันจอยกันเนี่ยก็คือ
ค่ะ
มาร่วมกันมาร่วมกันมาร่วมทำกิจกรรมกัน
ค่ะ
ม่วนจอยน่าจะแปลว่าการชวนทุกคนมาร่วมกิจกรรมกันอย่างสนุกสนาน
ใช่ใช่
ถูกไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
ผมเป็นคนใต้ก็รู้จักอยู่แค่สองคำเนี่ยม่วนหลายม่วน
อ่าฮะ
แล้วจอยกันหรืออะไรเงี้ยแต่
ค่ะ
พอม่วนจอยมาลงตัวกันมันเข้ากันมากเลยนะม่วนจอย
ค่ะ <chuckles>
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้เห็นหลากหลายผลิตภัณฑ์ต่างๆนานาคุณคัดเลือกยังไง นะทั้งหมดนี้ที่ผมพูดมานี่แพร่หมดถูกไหมไม่มีการเอาจังหวัดอื่นมาเลย
ไม่มีค่ะ
นะ คัดเลือกยังไงเราไปเจอคนนี้มาทำหมวกได้ไงกระเป๋าได้ไงแยมยังไงน้ำผึ้งยังไง
อืม ก็ก่อนที่ในช่วงได้รับโจทย์จากพี่บีอะค่ะอุ๋ยก็เลยด้วยความเป็นคนแพร่เรารู้อยู่แล้วว่าบ้านเรามีอะไร หม้อห้อมไม้สักอยู่ในคำขวัญเมืองแพร่ เราก็ต้องเริ่มจากในคำขวัญเมืองแพร่นี่แหละหม้อห้อมกับไม้สักก่อน แต่แล้วอุ๋ยอะหมู่บ้านอุ๋ยอะค่ะอุ๋ยอยู่ตำบลน้ำชำอำเภอสูงเม่นซึ่งเป็นหมู่บ้านโอท็อปไม้สักทองของประเทศไทยอะค่ะใหญ่มากคือแบบอุตสาหกรรมในครัวเรือนหลักและขับเคลื่อนจังหวัดก็คืออุตสาหกรรมไม้สักที่ใหญ่มากๆ อีกอันหนึ่งก็คือหม้อห้อมมีชื่อเสียง แต่ด้วยความที่โลกมันหมุนไปอะนะคะ แล้ว คนคืออุ๋ยเกิดมา เกือบ40ปีเนี่ยตั้งแต่ยุคนู้นน่ะจนถึงวันเนี้ย มันยังเหมือนเดิมอยู่เลยค่ะมันมีความแตกต่างแหละแต่ว่ามันค่อยๆมันช้ามากแล้วมันไม่ได้กระจายไปในทุกๆคนมันก็มีคนไหนไปได้ไกลรู้ทันก่อนก็ไปได้เร็วก็ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่ยังอยู่ที่เดิมแล้วก็ทำเหมือนเดิมเครื่องมือแบบเดิม
อืม เหมือนเดิม
เหมือนเดิมแล้วเราก็เลยอ่ะโอเคอันนี้แหละ
อืม
แล้วก็เลยเลือก ทำไม้แล้วก็ทำไม้แต่เป็นของเล็กอะค่ะแบบเป็นของใช้ในบ้านครัวเรือนนิดๆหน่อยๆแล้วก็ทำผ้าเพราะว่า
อืม
เรามีอยู่ เลือกอันที่มันมีแล้วก็เป็นค่อนข้างที่จะเป็นที่รู้จักก่อนแล้วก็แปรรูปได้ง่ายอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม ยากที่สุดที่ทำ คืออะไร
ไม้ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ไม้เนาะ
ไม้
อย่าพูดง่ายๆก็อาจจะเป็นแบบหมวกกระเป๋าอะไรเพราะเขาทำอยู่แล้วสวยอยู่แล้วคุณไปทำแบรนด์อะไรนิดหน่อยคือพูดง่ายๆคุณเหมือนกับเป็นพื้นที่ตรงกลางเชื่อมกันระหว่างคนซื้อคนขายให้พัฒนา
ไม้เนี่ย
สินค้าให้ดูมีมาตรฐานสากลมากขึ้นนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
เพื่อจะสามารถจะเปิดตลาดได้มากขึ้นขายได้มากขึ้นอันนี้ก็คือ
ใช่
ภารกิจของคนกลางอย่างอุ๋ยกับม่วนจอยถูกไหมครับ
ใช่ใช่
ที่ยากที่สุดที่บอกผลิตภัณฑ์ที่ทำยากคือไม้เหรอไม้เอามาทำอะไรเอ่ย
ใช่ค่ะ คืออุ๋ยพยายามด้วยความที่ม่วนจอยค่ะวางไว้เป็น Design House ก็คือเน้น เราจะไปคัดสรรวัสดุวัตถุดิบจากชุมชนนะคะโรงทออย่างเช่นผ้าโรงทอนี้อุ๋ยใช้โรงทอแก้ววรรณาอ่ะอุ๋ยได้เลือกแล้วทำไมต้องใช้โรงทอนี้สีธรรมชาติ
ครับ
ทอมืออนุรักษ์ภูมิปัญญาที่มันเกี่ยวข้องกับเรามีโรงทอนี้นี้อ่ะ ช่างเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วเราอ่ะเอาทรัพยากรทั้งหลายเนี่ยค่ะหรือวัตถุดิบทั้งหลายอ่ะผ่านกระบวนการออกแบบ Design Thinking ทำ Material ด้วยความเป็นนักวิทยาศาสตร์ <laughs> เราก็จะใช้ศาสตร์ต่างๆมา
อย่างตรงนี้ใครออกแบบ
อุ๋ยค่ะ
อ๋อเหรอ
อุ๋ย
อ๋อเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มาออกแบบด้วยอ๋อเพราะเป็นว่าคุณอาจจะรู้ละคุณอาจจะมีพื้นฐานว่าคนแบบที่จะซื้อหญิงชอบอะไรแบบไหนยังไงเนาะ
ค่ะ ใช่ อุ๋ยชอบ อุ๋ยชอบจริงๆอ่ะอย่างที่บอกคือจริงๆอุ๋ยชอบทางด้านงานออกแบบ
ใช่เมื่อสักครู่ตอนต้นคุณก็พูดเรื่องนี้
ค่ะชอบวาดรูป ใช่แต่อุ๋ยอ่ะอาจจะเลือกเรียนผิดซ้ายหรืออะไรอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นแล้วนะคะรู้สึกดีด้วยซ้ำไปว่าเฮ้ยไอ้ตัวตนงานออกแบบอ่ะมันอยู่ที่เรามันไม่เคยหายไปเราพัฒนาได้ใช่ค่ะ
ครับ ในที่สุดม่วนจอยก็ประสบความสำเร็จเนาะนะครับในระดับหนึ่งทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับใครที่สนใจจะซื้อผลิตภัณฑ์ม่วนจอยจากแพร่ซึ่งอย่างที่ผมบอกมีหลากหลายเข้าไปดูในไหนครับ
ค่ะ อย่าง ใน Facebook แล้วก็ IG ค่ะพิมพ์ม่วนจอยได้เลยค่ะ
ก็เลยเกิดบริษัทตัวเองแหละอันนี้นะครับหลังจากที่ม่วนจอยเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นการเรียนรู้นะครับยังไม่ถือว่าเป็นธุรกิจเต็มตัวนะครับ
ค่ะ
ก็เลยทำออกมาบริษัทคราวนี้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษก็ตั้งใจจะไปต่างประเทศแล้วล่ะ
ค่ะ
Flow Folk
ใช่
Flow Folk แปลว่าอะไรมาจากอะไร
ค่ะ Flow Folk ก็คือ Folk ก็คือกลุ่มเพื่อนนะคะ
ครับ
Flow ก็คือเวลาทำงานอ่ะจะมีความศิลปินหน่อยๆก็คือทำงานตาม
อืม อืมอืม
flow <laughs> เวลาเราจะไม่ได้แบบเวลาทำงานร่วมกันนะคะเราจะมานั่งคุยกัน5คน
อืม
4-5 คนในทีมแล้วเราก็มานั่ง discuss กันแล้วก็เอ้ยเอาออกมาสิเอาออกมาเลยทุกอย่างที่เห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้จะไม่มีใคร
อืม
สกัดขาอะไรทั้งสิ้นให้ออกมาทั้ง flow ก่อนก็คือให้ flow ให้ทุกคน flow ถึงจะทำงาน
อืมอืมอืมให้เกิดการหมุนเวียนอะไรเงี้ย
เนี้ยค่ะแล้ว ใช่
ชื่อแปลกดีชื่อแปลกดี
ให้มันออกมาให้มันไหลออกมาค่ะ
นะครับ เหตุผลที่ตั้งเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่ากะว่าเราจะไปสากลให้ได้แหละดูท่าทางใช่ไหม
ถูกต้องค่ะคือปีนี้ก็ตั้งเป้าไว้แล้วว่า
ครับ
Flow Folk เนี่ยคือเป็นเราอะเป็น R&D ทีมในการพัฒนา
อืม
Product และก็พัฒนาแบรนด์ชุมชน
ครับ
ซึ่งเราก็รู้ว่าในโลกนี้มันก็มี ใน ต่างประเทศอะค่ะจะมีองค์กรในลักษณะนี้คล้ายๆกันเราอยากจะสร้างความร่วมมือแล้วก็
ครับ
เขาเรียกว่าอะไร transfer exchange
ครับ
science technology
ครับ
design อะไรว่ากันไปข้ามกันนะคะแล้วก็เพื่อที่จะยกระดับให้สินค้า local เราอะขึ้นไปแล้วก็สามารถขายได้จริงในต่างประเทศคือ local local จริงๆเนี่ยค่ะ
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยมี บริษัทแบบนี้ที่ต่างประเทศแล้วประสบความสำเร็จเยอะมากนะครับโฟโฟกมีผลิตภัณฑ์ที่ดูแลอะไรบ้างแล้วครับ
ตอนนี้คือแน่นอน Flow Folk ยังดูม่วนจอยอยู่ยังดู Happy Film Happy Farm อยู่แล้วเราอ่ะ
ครับ
จะทำแลบต่อไปในสเกลที่ใหญ่ขึ้น
อืม
เราจะทำให้ม่วนจอยเป็นเหมือนผลิตภัณฑ์ที่ญี่ปุ่นเลยอะค่ะแล้วเราจะส่งออกม่วนจอยซึ่งเราก็จะเรียนรู้
อื ม
ทุก step ทุกการเจริญเติบโตและการทำ business อะจากม่วนจอยแล้วก็ Happy Film Happy Farm แล้วอันนี้คือ1 2ก็คือเราได้เริ่มรับ โปรเจกต์อะค่ะสร้างแบรนด์และพัฒนาผลิตภัณฑ์อะจากที่เชียงดาวชุมชนที่เชียงดาวเป็นตำบลเลยอะค่ะแล้วก็ รับของวิทยาลัยชุมชนแพร่สร้างแบรนด์แล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เลยก็มีแล้วก็ลำปางก็มีแล้วก็เชียงรายตอนนี้
ครับ
แบบก็เยอะอยู่ค่ะ <laughs> แล้วเราก็มีเป้าหมายในการที่จะ สะสมทีมงานของเราเราบอกว่าเราจะสะสมนักทั้งหลายอะค่ะนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยนักพัฒนานักวัสดุศาสตร์นักที่ชาวบ้านหรือว่าผู้ประกอบการท้องถิ่นไม่สามารถเข้าถึงได้หรือเข้าถึงได้ยาก เพราะว่าเราอะอยู่ในวงการนี้ค่ะเพื่อนเราเยอะมากเลยแล้วเขาเห็นสิ่งที่เราทำอะค่ะเขาบอกพี่อุ๋ยหนูอยากไปช่วยพี่อุ๋ยจังเลยอะอะไรอย่างเงี้ยอุ๋ยก็บอกได้ได้ได้เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวพี่สร้างบริษัทและสร้างทีมก่อนแล้วอีกอย่างนึงก็คืออุ๋ยจะต้องมีแลบ จะต้องมีแลบวัสดุจะต้องมีแลบฟู้ดจะต้องมีแลบอะไรให้นักพวกนี้ค่ะเข้ามาจอยแล้วก็เอาทรัพยากรท้องถิ่นและก็ช่างฝีมือหรือครูบาอาจารย์อะไรแบบทั้งปราชญ์ชาวบ้านมาทำงานร่วมกันเพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่แบบ special แล้วก็แบบดีสุดๆของไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คืออุ๋ยไม่ได้มองแค่ฝั่งท้องถิ่นอ่ะอุ๋ยมองฝั่ง science เทคโนโลยี nutrition design thinking อะไรอย่างงี้ด้วยคือเราก็
อืม ครับ
balance มันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นได้โดยแน่ว่า
ใช่
จากนี้ไปคุณหนุ่ยจะมีความมั่นคงมากขึ้นแล้วคุณหนุ่ยจะเจอสิ่งที่เรียกว่าเริ่มที่จะได้รับ ผลตอบแทน นะไม่ว่าจะเป็นเชิงรายได้หรือความสำเร็จอื่นๆนะครับมากขึ้นเพราะว่าสิ่งที่คุณเป็นเมล็ดพันธุ์และคุณ
ค่ะ
ปลูกมันเพาะชำมันรดน้ำพรวนดินมันมาตลอด15ปีเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณผู้ชมดูอยู่อย่าท้อมันท้อไม่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่อย่างหนึ่งที่ผมพบคือผมว่าคุณอุ๋ยชอบแหละ มีความรู้สึกกลับมาที่บ้านเกิดแล้วก็ทำอะไรแล้วเจอคนชาวบ้านตรงนั้นมีไหมมันเลยเกิดความรู้สึกว่า
<chuckles>
เฮ้ยเราชอบเราได้ทำในสิ่งที่เราชอบแล้วเราเจอตรงนั้นไหม
เพราะอุ๋ยหนึ่งคืออุ๋ยรักแพร่ค่ะ อุ๋ยไม่ได้เรียกแพร่ว่าแพร่ค่ะอุ๋ยเรียกมหานครปารีสแล้วก็อุ๋ยเป็นคนปารีสนะคะ
โอ้โห
<laughs> แล้วอุ๋ยก็ joy มากค่ะคืออยู่บ้านคือ joy แบบ joy เวอร์ joy มีความสุขแบบ joy ในทุกอย่างวิวอาหารดีที่มาก็เลยเป็นความม่วนจอย คืออุ๋ยอะก็เลยอยากส่งความม่วนจอยไปให้ทุกคนได้รับผ่านภาพผ่านผลิตภัณฑ์แล้วอุ๋ยรู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อเราฟินกับบ้านเกิดเราขนาดเนี้ยเราอยากให้คนอื่นอะที่เขาอยากกลับบ้านนะคะอยากได้มีโอกาสฟินแบบนี้เหมือนกัน เขาอยาก
ครับ
มีความสุขกับที่บ้าน แต่ไม่จำเป็นโอ้โหฉันต้องอยู่ที่บ้านเลยโอ้โหเหมือนสมัยก่อนที่แบบว่าไม่มีอะไรทำแล้วก็แบบเปล่าไม่ใช่มี
ครับ
กลับมาอย่างภาคภูมิใจแล้วก็ได้สร้างประโยชน์ให้กับบ้านเกิดด้วยนะคะ
ช่วงท้ายนี้ อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆที่อาจจะชมเราพูดคุยอยู่จะสร้างแรงบันดาลใจให้เขาหรือจะชวนเขามาซื้อของหรือจะชวนเขามาร่วมทำงานด้วยเชิญเลยครับ
ค่ะ ก็ อุ๋ยอ่ะอยากจะให้คนเน้นแล้วกันเนาะว่าคนที่อยากกลับบ้านนะคะ คุณกลับได้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีอะไรให้ทำด้วยนะ ลองกลับมาดูว่าที่บ้านเรามีอะไร เห็นศักยภาพเห็นคุณค่ามันก่อน และที่สำคัญคือเห็นคุณค่าในตัวเองอะค่ะ เราเหมือนที่ พูดเมื่อกี้ว่าทุกคนอะ มีของอยู่ในตัวเองอะ เราอาจจะมองเห็นตัวเองว่าเป็นคนตัวเล็กๆคนหนึ่งไม่มีความสำคัญอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่จริงค่ะ สองมือของเราอะทำได้หลายอย่างมากแล้วสิ่งประสบการณ์สิ่งที่เราเรียนรู้มาตั้งแต่เกิดจนถึงทุกวันนี้มันมีค่ามากอะค่ะลองปรับมุมมองหรือเอามารวมกัน อย่างเช่นอุ๋ยเรียนป.ตรี แบบที่อุ๋ยไม่ชอบเลยแต่อุ๋ยเอามาผนวกกับสิ่งที่อุ๋ยชอบ แล้วก็เอามาสร้างประโยชน์กับสิ่งที่อุ๋ยสนใจมันก็เลยกลายเป็น flow folk มันก็เลยกลายเป็นม่วนจอย happy feel happy farm แล้วก็อาจจะไม่อาจอะมีตั้งเป้าไว้อีกว่าสิ่งนี้อุ๋ยจะต้องไปทุกๆจังหวัดอะค่ะ ค่ะก็ถ้าที่ไหนสนใจ อยากจะได้แบบม่วนจอยติดต่อ Flow Folk มาได้ <laughs> ขายของ
เยี่ยมเลยครับ เราขึ้นที่ติดต่อไว้อยู่หน้าจอของคุณผู้ชมอยู่ในขณะนี้ขอบคุณที่ชมการพูดคุย
ค่ะ
ของพวกเราในวันนี้นะครับขอบคุณคุณอุ๋ยนิโลบลประมาณ นะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับแรงบันดาลใจที่คุณให้กับพวกเราทุกคนในวันนี้ด้วยขอให้คุณประสบความสำเร็จอย่างที่คุณตั้งใจไว้ทุกอย่างนะครับคุณอุ๋ยนิโลบลประมาณ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
สาวน้ำชำจากจังหวัดแพร่นะครับ